น้ำตาลปี๊บอันนี้มะขาม
ค่ะ
ตาลปี๊บ
จ้ะ
ไหทองคำนะแม่
ไหทองคำนะคะ
ใช่ใช่ไหล้านอ่ะไหเงินล้าน
ควักออกมาควักออกมาค่ะ
ไหเงินล้านนะ
เออ ไม่รู้
ใส่พริกให้เยอะ
มัธยม5เนาะ อันนี้พริกอินเดียนะจ๊ะ
มัธยม
ที่อินเดีย
พริกอินเดียนะแม่
มาจากอินเดียประเทศไทยไม่ชอบ
อ๋อชอบของอินเดียนะแม่นะ <laughs> ใส่ไปแล้วค่ะพริกค่ะ
ใช่ชอบของอินเดีย เมื่อสมัยเป็นสาวดูหนังอินเดียเด้อื
อ ม
อธิษฐานว่าชาติหน้าขอให้กูเกิดเป็นคนอินเดีย
<laughs> คุณแม่ดูอารมณ์ดีเนาะแม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีเนี้ย
77
โอ้แข็งแรงมาก
77 โอ้โห
แข็งแรงแต่ไม่แข็งอะ
<laughs> ไม่มีแรงแล้วโอ้ใส่เส้นละแก
ฉายาเขามีโคราชถั่วงอกวังหมีหมีโคราชนะ
จ้า
ฉายาเขา ไม่ใช่ว่าถั่วงอกที่ไหนเอามาใส่ได้ไม่ใช่
ของแม่จะเป็นแบบผัดไทยแบบใส่หมูสามชั้นนะคะ
จานก็จานโบราณ100 ปีแล้วนะ
นี่
รั่วก็ยังเอามาใส่ไม่ในประเทศไทยไม่มีแล้ว
จริง อือหือ เป็นผัดไทยที่รสชาติแบบเผ็ดแซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะ อยู่โคราชนะคะคุณผู้ชมมาโคราชก็ต้องนึกถึงร้านป้าอ้อมนะคะ นี่ขั่วหมี่โคราชโคราชค่ะ ดั้งเดิมค่ะคุณผู้ชมนะคะ มาถึงโคราชนะคะ ไม่มาร้านของป้าอ้อมเนี่ยคือไม่ได้นะคุณผู้ชมต้องมาร้านนี้เลยนี่บรรยากาศคุณผู้ชมตอนนี้แต่แรกอยากจะบอกนะบ่ายโมง บ่ายสองนะลูกค้ายังแน่นอะ เออไม่เอาจริงๆตอนแรกก็หวั่นๆอยู่นะว่าแบบกลัวมาแบบไม่ทันเนาะแต่ป้าอ้อมเขาแบบขายถึง4 โมงเย็นเลยไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดูลูกค้าคุณผู้ชมเนี่ย ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ นี่ บรรยากาศหน้าร้านเขาจะมีแบบมีส้มตำด้วยนะคุณผู้ชม นี่ก็จะมีแบบโต๊ะนั่งนี่แบบนี้เลยนะคะไปเดี๋ยว เราพาไปชมบรรยากาศกันในร้านนะคะนะคะ
อ๋อวันนี้สวัสดีนะครับ
นี
ครับ
สวัสดีครับผม
่ ระดับความเผ็ดนะคะของร้านก็จะมีระดับ
สวัสดีครับ
อนุบาลประถมมัธยมปริญญาแล้วก็ปริญญาใจนะคะนี่
เที่ยวเดี๋ยวรวยแน่พ่ออ้อมเนี่ย
มัธยมสี่แม่
เครื่องปรุงจะเป็นใส่ไหนะครับผม
ธรรมดาสามพิเศษหนึ่ง
แล้วก็
ไหทองคำ
ไปลงตอนดึกๆนะ
หิวเลย
นั่นแหละให้เขาน้ำลายย้อยโอ้คุณต้องไปโคราชเว้ย
<laughs>
อันนี้เป็นเรื่องจริงหลายคนแล้วนะ
เป็นเรื่องจริงนะแม่นะ
ครับ
เป็นเรื่องจริง
ขอใส่จาน
ใส่หมูค่ะแล้ว
แล้วมา
มาจากอุดร
ก็
ขอใส่จานเสร็จแล้วก็มาใส่กล่อง
ให้ขับรถไม่เป็นให้ผัวขับให้ ผัวบอกว่าเฮ้ยเส้นก๋วยเตี๋ยวน่ะกูผัดให้มึงกินก็ได้ แต่กูไม่จะกินของป้าอ้อมผัดหมี่โคราช
<laughs> ต้องป้าอ้อมเท่านั้น
มันมาเล่าให้ฟังครับจะตายกูไม่กินของมึงกูจะกินของป้าอ้อม
<laughs> ของป้าอ้อมเจ้าเดียวนะคะ
กำลังมองว่า
ป้าอ้อมที่นี่เปิดร้านกี่โมงครับ
11 โมงจะลูก
11 โมง
11 โมงถึง6 โมงแล้วเหรอโอ้
ไปอนุบาลหนึ่ง
มาหาป้าอ้อมต้องทำใจหน่อยนะ
ไม่ใช่ มัธยม
รอนานหรืออะไรแม่
รอนาน
<laughs>
รอนานแล้วคุ้มค่าถามลูกค้าทุกคนว่า
เออ
มันเป็นยังไงรอนานเนี่ยโอ้โหไม่เสียดายเวลาเลย
อ่า ไม่เสียดายเวลารอนะคะ
ลูกค้าบอกไม่เสียดายเวลาเลย
ผมงงไงว่า
บางคนเขาก็ตั้งชื่อให้ป้าว่ากินก่อนตาย
เสร็จ มาหลังผมอีก
พอมาถึงวัยรุ่นกินก่อนตายไม่รู้ใครจะตายก่อนกันสงสัยป้าเนี่ยป้าแก่แล้วคงตายก่อน
จ้ะ จ้ะ <laughs> อ๋อ เออกินก่อนตายนะคะชัยอะ
โอ้ แปลกร้านป้าอ้อมมาแปลกมันตั้งชื่อให้แต่ละชื่อ
จ้ะ เออนี่
ไม่
กินก่อนตาย
ผมนั่งรอตั้งนาน
แม่เป็นมัธยม5เลยธรรมดา3พิเศษ2
ของพี่เขาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หอมสับลงไปนะคะ
นี่แล้วก็เลยบอกว่า อันนี้
กำลังผัดนะจ๊ะกำลังผัดรอนานแล้วเนาะ ขอโทษทีลูกมาบ้านป้าอ้อมต้องทำใจ
ไม่เพราะว่าหลานผมเขาได้กินก่อนไงผมกลับไปแล้วผมไม่ได้งง
เหรอ อ้าว
โอ้ไม่ดีไง
ต้องโทษคนเขียนนั่นแหละ
งงนะคะงงคิว
คนเขียนก็ไม่ค่อยสบายเบอร์กระมอสอ่ะ
<laughs> เบอร์กามอสนะแม่
เออ
<laughs>
ก็ผัดอยู่ตรงนี้มากี่ปีละ
ผัดตรงนี้มากี่ปีเหรอประมาณ35 ปีตรงนี้
โห 35 ปี
แต่ป้าอ้อมจริงๆแล้วนะเป็นช่างเสริมสวย
อ๋อเป็นช่างเสริม
อ๋อ
สวยไหมป้าอ้อมสวยไหม
สวยเอ
สวย
อเป๊ะอยู่เป๊ะอยู่
ป้าอ้อมมี สมุนไพรอบนะ
เหรอคะ
นี่ไง
อ๋ออบตลอด
อ๋อ
มันหอมกระเทียมน้ำมัน
<laughs>
เออ
จะเอาอะไรอ่ะ
โอเคแม่
มีครบเลยหน้าไม่เหี่ยวไม่เคยทาครีมไม่อะไรมีแต่ไฟลวก
มีครบเลย อืม <laughs> เดี๋ยวไฟลวกไปเลย
มีแต่ไฟลวก
ไฟมันลวกไปเลยมันขาวไปเองอ่ะ
<chuckles> เออ อันนี้อะไรแม่น้ำมะขาม
เต้าเจี้ยวนี่มะขามอยู่นี่นะจ๊ะ
อ๋อเต้าเจี้ยว ค่ะน้ำมะขาม ว้าวไฟลุกเลยแม่
น้ำตาลปี๊บอันนี้มะขาม
ค่ะ
ตาลปี๊บ
จ้ะ
ไหทองคำนะแม่
ไหทองคำนะคะ
ใช่ใช่ไหล้านอ่ะไหเงินล้าน
ควักออกมาควักออกมาค่ะ
ไหเงินล้านนะ
เออ
อืม
ไม่รู้ได้ยินแต่ชื่อตัวเลขไม่รู้ไปไหนหมด
<laughs>
เป็นคนชอบทำบุญ
อ๋อ
อ๋อแม่ชอบทำบุญ
สร้างอะไรกี่แสนนะสร้างหมด
น้ำปลาค่ะ
ขอให้บอก ขอให้เราตั้งใจเราอยากจะทำตอนนี้ก็ไปถมที่ไว้จะสร้างโบสถ์
น้ำตาล ผงนัวโอ
อ๋อ้
สร้างพญานาคสร้างยาโมโอ้ยสร้างสารพัดสร้างลืมไปหมดแล้ว
อืม พริก นะคะ นี่ระดับความเผ็ดแม่จะใส่พริกให้เยอะ
มัธยม5เนาะ อันนี้พริกอินเดียนะจ๊ะ
มัธยม
ที่อินเดีย
พริกอินเดียนะแม่
มาจากอินเดียประเทศไทยไม่ชอบ
เออชอบของอินเดียนะแม่นะ
ใช่ชอบของอินเดีย
<laughs> เออใส่ไปแล้วค่ะพริกค่ะ
เมื่อสมัยเป็นสาวดูหนังอินเดียเด้อื
อ ม
อธิษฐานว่าชาติหน้าขอให้กูเกิดเป็นคนอินเดีย
<laughs>
ชอบมันอ่ะ
อ้าวเผ็ด
ชอบมันมากเลยคนอินเดียมันเต้นแล้วก็หน้าตาก็สวย
เริ่มมาแล้วค่ะ อืม
ชอบตอนไหนรู้ไหมตอนมาเต้นมากลิ้งลงเขาอ่ะ
น้ำซุปค่ะ จ้า
พระเอกกับนางเอกกลิ้งลงเขานี่อะไร
<laughs> โอ้ยแม่ดูอารมณ์ดีเนาะแม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีเนี้ย
77
โอ้แข็งแรงมาก
77 โอ้โห
แข็งแรงแต่ไม่แข็งอะ
<laughs> ไม่มีแรงแล้วโอ้ใส่เส้นแล้วแก
นี่ใส่เส้นนะจ๊ะ
เอาน้องเห็นแล้วป่ะ ถ่ายมันต้องถ่ายให้เห็นชัดๆตัวจริงๆ
นี่น้ำซุปค่ะ
ใครก็ไม่สามารถเลียนแบบได้นะครับนี่ผัดไทยป้าอ้อม
<laughs> นี่โอ้พริกนะคะ
เรียนได้แต่อร่อยไหมล่ะ
นี่ใช่แล้วค่ะแม่
ใช่ไหม
ใช่
ป้าอร่อยระดับโลกนะบอกให้รู้ก่อน
เออระดับโลกเด้อ
เดี๋ยวเลย
นี่แหละเดี๋ยวจะได้เข้ากับเสื้อแดง
ขนาดญี่ปุ่นมันมาถ่ายทำเนี้ยมันเอาไปภาคบ้านมันอ่ะมันได้ที่หนึ่งอ่ะญี่ปุ่นมาสอนภาษาที่นี่
จ้ะ อืม โอ้โห
ขอเทปมันไม่ยอมให้เลยอ่ะยังไม่ให้เลยบอกเดี๋ยวผมเอามาให้
อื
มันแค่ไปภาคว่าอาหารพื้นบ้านของคนโคราชอะไรต่ออะไรมันได้ที่หนึ่งอ่ะ
ม อ๋อ
มันเอารางวัลให้ดูด้วยโอ้
จ้ะ
ตายตาย
อ่า
อ้าวจะชิม
สีเผ็ดแซ่บเลยนะคะ เป็นไงแม่
ไม่เผ็ดนะจ๊ะ
ใส่ ใส่อีกนะคะแม่นี้ระดับความเผ็ดเท่าไหร่นะคะเนี่ยที่ทำ
<laughs>
มัธยม
มัธยม เผ็ดกลางนะคุณผู้ชม
อ่า
มัธยมคือเผ็ดกลาง อ่า อ่าใส่เส้นไปแล้วค่ะ น้ำซุปอีกนิดนึง โอ้สีแซ่บมากค่ะ
บะหมี่โคราชจะไม่มีในโลก
จะไม่มีในโลก
ต้องมีที่เดียว ที่นี่
คือของป้าอ้อม
ผัดไทยมันไปทั่วโลก
อืม
แต่ป้าก็ไปทั่วโลกเหมือนกันแต่ว่าฝรั่งมันเพิ่งจะรู้จักญี่ปุ่นเพิ่งจะรู้จักเกาหลี
จ้ะ
มันเพิ่งจะรู้จักว่าอาหารท้องถิ่นเขากินมันกินแต่ผัดไทยไง
อ๋อ
เมื่อสัก 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว ออสเตรเลียมา16 คน ผู้ชาย
อ๋อมาหาป้าอ้อมที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ให้ล่าม รูปถ่ายก็ยังให้ล่าม แปลให้มันบอกว่าอร่อยกว่าผัดไทยเพราะว่าผัดไทยเราต้องมาปรุงข้างนอกถูกไหม
ใช่ค่ะแม่แต่
ใช่ครับ
อันนี้เราปรุงให้ใช่ไหม
ของแม่ไม่ต้องปรุง อืม นี่แหละค่ะ
อย่าถ่ายตอนแรกปิ้นเด้อ
<laughs> เอ้ยแม่เป็นคนแบบอารมณ์ดีมากเลย
ใช่
ไม่ดีแล้วลูกเวลาโกรธเหมือนยักษ์นะ
อืม จริงเหรอแม่
เหมือนยักษ์
อย่าให้โกรธอย่าให้โกรธ
อย่าให้โกรธใช่ไหม
<laughs>
นี่ หอมมากนะครับ
โอ้ ถั่วงอกค่ะ
ถั่วงอก
ต้องส่งถั่วงอกโคราชนะที่อื่นก็ไม่เข้ากัน
อืม
ฉายาเขามีโคราชถั่วงอกวังหมีหมี่โคราชนะ
จ้ะ
ฉายาเขา ไม่ใช่ว่าถั่วงอกที่ไหนเอามาใส่ได้ไม่ใช่
ถั่วงอกที่นี่จะเป็นแบบ ไม่เหมือนที่อื่นนะใช่ไหมเธอจะเออมันจะเหมือนแบบ ปลูกเองหรือเปล่า
วินเนอร์เอาตะเกียบไปใส่ไปลูกปลา
ไข่ค่ะ
แม่วันหนึ่งนี่เคยนับไหมกี่กระทะ
ไม่เคยนับแต่เงิน
โอ้โห
นับแต่เงิน
<chuckles>
นับกระทะทำไมเราเหนื่อย
สวย
<laughs>
นับเงินทีเดียวดีกว่าได้เป็นหมื่นเป็นเท่าไหร่ก็นับเงิน
ๆดูดูโห
เออ
ดีกว่า
ดูทรงแล้วในผัดคือไม่ได้หมดหยุดมือเลยนะเนี่ยคุณผู้
ไม่ได้หยุดเลยนะ
ฉันพูดอะไรเธอตัดบ้างนะเธออย่า
ชม
อ่า
<laughs>
เชื่อไหมบอกอาจารย์เผ่าทอง ตัดบ้างนะ เพราะว่าเราพูดกันไม่ดี
<chuckles> จ้าจ้าแม่
ไม่ตัดไม่ตัดต้องตัดดี
<chuckles> นี
อาจารย์นะแพ้ฉันนะถึงอาจารย์จะเก่งแต่แพ้ฉันฉันมีลูกตั้ง7
่ใส่ลงไป
คนนะ
โอ้
เธอก็มีได้แต่เธอมี2 รู
<laughs>
ฉันน่ะมีรูเดียว
<chuckles>
ทีนี้ก็มากินไอ้ส้มตำเนาะ
อ่าใส่จานค่ะ
ทำไมถั่วนะมันไม่ดำเลยอ่ะทำไมมันถั่วเม็ดเขาค่ะจะกินแต่ถั่วดำเหรอ
<laughs>
ป้าถามจะกินแต่ถั่วดำเหรอเธอก็อะไรประมาณเนี้ย
<chuckles>
ไอ้ทีมงานนะมันบอกโอ้ถึงกันจัง ถึงกันจัง
<chuckles> เข้ากันเลย
แต่แกไม่เอาออกโทรทัศน์ให้เอาออก YouTube ให้
อ
อ๋อื
ม
เพราะว่ามันคำหยาบเยอะแกไม่ตัด
จ้ะ นี่มาแล้วค่ะ
พวกนี้ต้องเล่นแบบนี้ต้องเล่นแบบให้ถึงที่ถึงคน แล้วเขาจะคุยกับเราได้
จ้ะ นี่ของแม่จะเป็นแบบผัดไทยแบบใส่หมูสามชั้นนะคะ
จานก็จานโบราณ100 ปีแล้วนะ
นี
อืม่
รั่วก็ยังเอามาใส่ไม่ในประเทศไทยไม่มีแล้ว
เออ
โอ้โหไม่มีดิแม่ไม่มีแล้วนะแบบเนี้ย
ไม่มีเนี่ยเห็นไหมเห็นลายเงี้ยไม่มี
ไม่มีแล้วค่ะ
มันรั่วอะไรก็เอาไปตองรองแล้วนี่เพราะว่าเสียดายมาก
อืมได้แล้วค่ะ
แล้วโรงงาน
มันหายากแล้วเนาะแม่เนาะไม่มีที่ไหนทำแล้ว
ไม่ทำแล้วโรงงานมันขายไปแล้ว300
อ่า
ล้าน
อ๋อ
อืมโรงงานผลิตไม่มีผลิตแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว ก็เลยเหลือแค่นี้พยายามสะสมแล้วเก็บ มันจะรั่วมันจะแตกมันก็ปะเอา ไม่ได้เสียดายนะ
<chuckles>
ไม่ใช่ว่าอู้ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่เพราะเราจะอนุรักษ์ของเก่าให้คนรุ่นหลังได้รู้
อืม ค่ะ อ่า
กินได้ไหมเผ็ดๆอย่างเงี้ยกินได้ไหม
หนูชอบแม่หนูชอบแซ่บ
เออปริญญาไปเลย
ๆโอ้โหแม่ไม่ไหวนะหนูว่าหนูดูทรงแล้วเนี่ยอันเนี้ยคุณผู้ชมอันนี้แม่บอกมัธยมนะแต่ตักว่าแบบ แซ่บแล้วล่ะ <laughs> แม่ พอเถอะแม่เอาดีๆปริญญาใจนี่แซ่บเวอร์นี่ส่วนมากจะมีคนสั่งเยอะไหมแม่
ลอง
โอ้โห
ลอง
ลองแต่คนก็กินได้เขาก็บอกว่าอร่อยมากยอดเยี่ยมื
อ ม
แต่คนที่กินไม่ได้ก็ว่าเผ็ด
จ้าจ้าจ้า ต้องกินต้องคนที่กินแบบเผ็ดแซ่บเท่านั้นนะคุณผู้ชมต้องเอาแบบเผ็ดมาก
ส่วนมากคนใต้จะมาเยอะลูกคนใต้กินได้
อืมคนใต้ก็กินรสจัดแม่
อ๋อ
คนใต้เยอะนะบ้านป้าเนี่ย
ได้เลย อืม
คน
บอกเราต้องสีส้ม เอาโต๊ะสาม
มาโคราชบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยจ้ะแม่อันนี้รอบที่สาม
โต๊ะสามสิบบาท
แล้วรอบที่สามรอบแรกๆมาถ่ายใคร
ใช่ รอบที่แรก
มาตลาดเซฟวันเนี่ย
เออเซฟวันเซฟวันเซฟวัน
อ๋อมาตลาด
วัน
เพราะว่าหนูยังไม่ค่อยรู้ว่าอะไรอะไรนี่ FC แนะนำก็เลยว่าก็เลยมาแล้วมาแบบฝน
อันนี้มาบ้านป้าอ้อมโดยตรงใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
ทำไมถึงมาช้าจัง
โอ้แม่ฝนตก
ถ้ามาเร็วน่ะดังไปแล้ววันนี้
ฝนตก
อ๋อ
รวยไปแล้วไม่ใช่ดัง
รวยไปแล้วใช่ไหมแม่ เออน่ากินค่ะ
ขาดอะไรอีก ขาดอะไรมัธยม
เหลือขาดเหลือขาดนึง
โอ้
ได้ได้
นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมได้มาแล้วนะคะวันนี้ตักสั่งเป็นระดับความเผ็ดก็คือเผ็ดกลางเนาะระดับมัธยม แต่ดูทรงแล้ว เผ็ด แนะนำนะคะแนะนำตักจะแนะนำว่าถ้าใครหิวมากๆตักไม่แนะนำ ให้มาเลยก็คือต้องเผื่อเวลารอ1 ชั่วโมง จริงถ้าใครหิวมากๆอ่ะคือรอไม่ไหวแน่นอนอันนี้ตักแนะนำนะหนึ่งเลยนะ เพราะว่าคิวเยอะมาก มาชิมกันเลยก็คือ ที่ร้านเขาก็คือไม่คุณไม่ต้องปรุงแล้วอ่ะคือเขาปรุงให้อยู่แล้วแต่ที่อื่นนะคือเราปรุงเองเออประมาณนี้นะคะ สีสันเผ็ดแน่นอนพริกอินเดียนะคะ มาป้าอ้อมหมี่ซั่วโคราชค่ะ อืม เผ็ดพอดีค่ะคุณผู้ชมแต่เอาจริงๆกินไป สักพักน่าจะเผ็ดมากแน่ๆเลย แต่เรากินเผ็ดอยู่แล้วนะ เออแต่ตักว่าเผ็ดเลยอ่ะเนี่ย ใครที่ทานเผ็ดไม่ได้อ่ะให้เอาแบบไม่เผ็ดเลยก็คืออนุบาล แต่ตักว่าระดับความเผ็ดอ่ะที่กำลังดีตักว่า ประถมคือเผ็ดน้อย ดี ตอนนี้ตักว่า เผ็ดถ้าคือทานเผ็ดไปน่าจะเผ็ดมากแน่นอนเพราะว่าเวลาคนทานไปเมื่อกี้ตักเห็นนะ ปากแดงทุกคนจริง อือหือ เป็นผัดไทยที่รสชาติแบบเผ็ดแซ่บ อืม อืม อร่อย หัวเผ็ดเลย อือหือ อืม อร่อยคุณผู้ชม เมื่อกี้มีแบบคนมารอแบบ2 ชั่วโมงก็มีนะ1 ชั่วโมงกว่า ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ ค่ะคุณผู้ชม ก็และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะ ก็มาอุดหนุนกันได้เลย มาถึงอ่ะ ก็จดก่อนนะ จดว่าจะเอาระดับความเผ็ดระดับไหนนะคะเราก็สั่งเขาก่อน แล้วก็มานั่งรอนะคะระหว่างนั่งรอเนี่ยเขาก็จะมีแบบส้มตำนะ สั่งมากินก่อนได้นะคะเผื่อแบบรอนานอะไรอย่างเงี้ย เผ็ดเผ็ดอยู่นะ ค่ะคุณผู้ชมก็ สำหรับใครที่มาโคราชก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะป้าอ้อมขั่วหมี่ซั่วโคราช หมี่ซั่วโคราชนะคะเปิด 11 โมงนะคะถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุด ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับตักด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อร่อยเผ็ด